วันนี้มาพบกับเซลแจนนี่และเซลหมูกรอบที่ NK Car Center อ่างทองค่ะ วันนี้แจนกับน้องหมูกรอบมีรถสวยเข้าใหม่มาแนะนำกับลูกค้าทุกท่านค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ สำหรับคันแรกนะคะ เป็นรถกระบะเชฟโรเลตโคโลราโด X Cab 2.5 LT Z71 หรือว่าเชฟโรเลตตัวยกสูงของเรานะคะ คันนี้เป็นรถปี 2019 ราคาขายอยู่ที่ 429,000 บาท หรือผ่อนเบาๆเพียง 8,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถกระบะรุ่น Chevrolet Colorado LT 2.5 ปี 2019 สีน้ำเงินแบบนี้นะคะกำลังเป็นสีที่นิยมในหมู่วัยรุ่นเลยค่ะ รถคันนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 49,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากเข้ามาชมรถมือสองสภาพดีนะคะ สามารถเข้ามาพบกับเซลเจนนี่และเซลหมูกรอบได้ที่ NK Car Center อ่างทองเลยค่ะ อยู่ติดกับ Big C อ่างทองนะคะ หรือจะเข้ามาทางหน้าเพจ NK Car Center รถมือสองคุณภาพ หรือ NKcarcenter ราชากระบะซิ่งก็ได้ค่ะ แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย